ใจ
อะไร
จะเป็นหรือตายไม่ห่วงกังวล
บอกกัน
ไก่องค์พ่อเนี่ยนะไม่ใช่เปรียบกับไก่องค์พ่อผู้หนึ่งผู้ใดใครถวายแล้วไม่ได้นำไก่กลับไปบ้าน นะพนักงานของเราเมื่อท่านนะพร้อมนะถวายเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะยกมาตั้งที่ไก่ครับในเมื่อเราจะเลิกงานได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
เราส่งกระแสจิตไปก่อนไม่ให้เปล่าหรือพ่อบรรท้ายให้เปล่า ให้งวดนี้ให้ อันนี้21ไม่ต้องคนหรอก เลข9แม่ให้ไม่ต้องคนเลย
ใจ
จับก็เลย
เอาไก่เงินนำหน้าไก่ทองมาทีหลังตามไปเลยไม่ใช่ท่านรอตามหลัง นะติดใจ
พอแล้วคนแรงไป
บูชาไก่เงินไก่ทอง
ให้มันรู้ที
คนเขามองก็เดี๋ยวพวกนี้
แม่บอกหนวกหูเหลือเกินมึง
เอาละผ่านแล้วมาแผนไปก็ตั้งต้นกันใหม่ได้
ได้ 2เอาอีกตัวหนึ่ง
นะ ก็ขอเชิญเชิญจากการท่านที่ บูชา ว่าแล้วนะครับถวายไก่องค์พ่อแล้วไม่ว่าจะเป็นถวายด้วยความเคารพนะหรือว่า
0เลยไป
นำมาแก้บน
ได้ 0แล้ว
นะ มีความประสงค์ที่จะนะเราบอกนะชี้โพงให้กันรอบใหม่
0
นะจะเป็นไก่คุณผู้ใดคุณไหนก็แล้วแต่จะนำไก่กลับไปบูชาที่บ้านก็ได้แต่
902
ขอแบบมี power
ส่วนมากแล้วจะไม่นำกลับไปที่บ้านจะถวายให้กับองค์พ่อตรงนี้เลยแล้วไก่มงคลของพ่อลูกไก่คุณหนึ่งผู้ใดใครที่ถวายองค์พ่อแล้ว
แนวใหม่
ก็
ไม่เชื่อ มันก็จริง
อันนี้ก็5
บางทีบอกมึงข้ามมากลับมารับกูแล้วกูไปไม่
อันนี้ก็ 6 อันนี้ก็ 65อันนั้นก็56นี่ 56 <laughs> นี่ 56 นี่ 65
ไม่ไหวแล้ว มันอยู่ข้างในนะความไม่ไหวของเราอะข้างนอกเราไม่แสดงไง
อันนี้ 5กับ6 เอาไปจัดไป
แล้วเต่าเนี่ย